สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีรีวิวแป้งพัฟนะคะ แบบหน้าขาวกระจ่างใสแบบสาวเกาหลีจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวแป้ง face so นะคะ ตัวใหม่นะคะ แป้งพัฟนะคะ face so Perfect Match Oil Control Powder SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ ในปริมาณ 10 กรัมในราคา 500 กว่าบาทนะคะทุกคน เขาจะมีกระจกมาให้เหมือนเดิมนะคะ พับเป็นสีดำๆนี่นะคะ แล้วก็แป้งหญิงใช้เบอร์1เบอร์เบจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะใช้รองพื้นก่อนนะคะ ใช้รองพื้นทาเกลี่ยไปที่ครึ่งหน้าก่อน แล้วก็อีกครึ่งหน้าก็จะไม่ใช้รองพื้นนะคะ เราจะมาดูประสิทธิภาพกันนะคะ เห็นไหมคะรอยสิวรอยอะไรยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ตบๆใช้มือบิ้วลงไปนะคะ เราอยากดูประสิทธิภาพนะคะ ไม่ต้องเอาแบบให้หนาแน่นพอนะคะ เขามีเทคโนโลยีพิเศษนะคะ แป้งพัฟนะคะ ให้ความนุ่มนะคะ ให้ความนุ่มแล้วก็ ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ป้องกันแบคทีเรียด้วยนะคะ แล้วส่วน แป้งเขานะคะแบบ มีนวัตกรรมพิเศษนะคะ แบบ Fared Fix เทคโนโลยีจากประเทศเกาหลี ปกป้อง กลบจุดอำพรางปัญหาผิวบนใบหน้านะคะ แล้วก็มีคุณประโยชน์ ของพืชธรรมชาติจากดอกไม้จากเกาหลี3คุณค่านะคะ ดอกคาโมไมล์ดอกซีนออยล์และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ดีมากๆเลยนะคะทุกคน แบบหญิงใช้แล้วดีนะคะ เราจะมาบิ้วเลยนะคะ กดแป้งลงไปเดี๋ยวหญิงจะให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนียนไปกับผิวเลยนะคะ เราบิ้วเรากดลงไปก็พอแล้วนะคะ ทุกคน ที่ตรงดำๆอ่ะ มันจุดด่างดำอ่ะ มันก็ดีระดับหนึ่งอ่ะ มันต้องเข้าใจแบบการที่เป็นแป้งเกาหลีอ่ะลุคเกาหลีอ่ะ มันแบบ มันได้อ่ะ เข้าใจไหมคะเนี่ย ดูดิ เราตบแป๊บลงไปอ่ะ ดูดิ อันเนี้ย บอกเลยว่าเพิ่งเป็นประจำเดือนหายไปแล้ว มันก็จะเป็นสิวเห่ออย่างที่ปกติที่หญิงทำคลิปอย่างที่เคยบอก เห็นไหมคะเนี่ย ทุกคน เฮ้ย แบบ ลุคแบบ โคเรียเลยอ่ะทุกคนมันแบบ มันเป็นแป้งแบบ ผลิตภัณฑ์แบบวัตถุดิบจากเกาหลีอ่ะมันแบบโคเรียเลยอ่ะทุกคนมันได้อ่ะ มันดีอ่ะ หญิงใช้แล้วนะ แต่แบบไม่ได้สังเกตว่าเวลาแบบอันเนี้ยจุดดำๆอ่ะมันเบลอได้ แต่ก็ไม่ได้ปกปิดขั้นเทพขนาดนั้นนะ ก็คือว่าเราอ่ะต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่ดี แต่เนี้ยหญิงอยากให้ดูประสิทธิภาพว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ผิวก็จะเนียนธรรมชาติแบบลุคแบบสาวเกาหลีแบบ ยังไงอะ หน้าไม่ลอยเห็นไหมหน้าแบบ หญิงแบบธรรมชาติแบบที่หน้าเป็นอาจจะสว่างมาเฉดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนแบบผิวแบบ แบบที่ไม่ได้ผิวแบบโทนแบบ ขาวขนาดหญิงอะต้องเอาใช้เบอร์อื่นนะคะทุกคนจะมีสีแบบ4เบอร์เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์2ก็ warm beige เบอร์3ก็ natural เบอร์4ก็ warm natural อย่างเงี้ยนะคะผิวน้ำผึ้งผิวอะไรเงี้ยแล้วแต่เดี๋ยวหญิงจะมาแต่งหน้าแล้วก็จะมาดู finish look อีกทีนะคะเดี๋ยวมาค่ะ ค่ะ finish look ก็จะได้ประมาณนี้นะคะโดยที่เรานะคะใช้แป้งพัฟของ Face So นะคะ ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้านนะคะให้ลุคแบบแนวแบบ Korea Korea สาวเกาหลีแบบใสๆนะคะอันนี้นะคะหญิงทาแบบใสๆนะคะแต่งหน้าแบบใสๆก็จะเห็นว่าผิวเป็นแบบใสๆแบบเกาหลีเกาหลีนะคะแล้วก็อย่างที่หญิงบอกไปขั้นต้นนะคะ ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้านมี SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะมี ส่วนผสมของดอกไม้คาโมไมล์แล้วก็อีกหลายชนิดนะคะคุณค่าของดอกไม้นะคะให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็เนียนไปกับผิวปกปิดรูขุมขนให้ผิวแบบเนียนไปธรรมชาติแบบบำรุงผิวด้วยนะคะแล้วก็มี ที่เราแบบพับนะคะปกป้องแบคทีเรียนะคะยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มนะคะไม่ทำลายผิวหน้าและไม่บาดผิวนะคะดีมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนไปซื้อไปตำนะคะหาซื้อได้ใน drugstore ของช็อป Face So นะคะหรือจิ้มเข้าไปใน Facebook Page Face So นะคะหรือใครหาซื้อยากนะคะเปิดแคตตาล็อกมิทีนนะคะหรือแอปยูพินนะคะในมิทีนนะคะเขา collab กันอยู่นะคะมีขายนะคะ Face So นะคะทุกผลิตภัณฑ์ใน Face So เลยนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอดเป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กระดิ่งติ้งติ้งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะกลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย